แตกจริงวะเราอุ้ยเหี้ย
บอกเลยว่าช่วงนี้มันคือศึกของสุกี้เขาจริงๆ วันนี้ตูนซูนคูซิกดูคุณปูนพามากันที่ตี๋น้อยโกลด์ที่เพิ่งเปิดมาได้แค่อาทิตย์กว่า รีวิวในวันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น เขาเปิดรับคิวตั้งแต่9โมงเช้านะ เรามาถึงก็9โมง15ได้คิวที่ 50นี่ขนาดวันธรรมดานะคิดดู วันที่ผมไปเนี่ยเขา run คิวให้กินตอน 10โมงผมได้กินตอน 10โมงครึ่งถือว่าเร็วอยู่นะ น้ำซุปนะมีให้เลือกประมาณนี้ เลือกได้ 2 น้ำ เรามารีวิวตรงโซนน้ำและของทานเล่นกันก่อน น้ำมีให้เลือกหลากหลายมากแถมมีไข่มุกให้ตักกันด้วยนะไอศครีม soft serve อันนี้ดี และก็พวกของทานเล่น และก็หมูแดง รายการอาหารนะมีให้เลือกเยอะพอสมควรทั้งเนื้อวากิว หมูต่างๆปลากระพง แมงกะพรุน กุ้งก้ามกรามไส้เป็ดแล้วก็อื่นอีกมากมาย ส่วนของติ่มซำเนี่ยแนะนำให้ขอเมนูพนักงานนะ และสั่งเอา เพราะในที่สแกนเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างเอง เป็ดย่างก็ไม่มีต้องสั่งกับพนักงาน น้ำซุปหม่าล่าเนี่ยจะออกเค็มหน่อยๆ เผ็ดนิดๆลวกกินเนี่ยกำลังดีแต่อย่าซดเยอะนะ ซุปกระดูกหมูคอลลาเจนคือดีหอมกระดูกหมู น้ำดำเนี่ยออกหวานเค็มหน่อยๆ น้ำจิ้มที่ผมชอบเลยนะคือน้ำจิ้มงาถั่วสูตรหม่าล่า อันนี้คือดี หอมงาแถมมีความเผ็ดปลายๆช่วยตัดเลี่ยนความหวานมันของตัวมันเองได้ดี เนื้อเขาไม่เหนียวเลย ลิ้นวัวก็ดี แต่กุ้งก้ามกรามอาจจะตัวเล็กไปนิดนึง แต่ว่าเขาไม่ได้นะเล็กแต่สดอยู่ มีทั้งหัวมันแก้วและมันธรรมดา น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเลิศเป็ดย่างที่นี่ผมว่าเฉยๆ หมูแดงส่วนติดมันเยอะไปหน่อยค่อนข้างเลี่ยน ไส้เป็ดเขาดีอยู่นะ แต่ผมว่ายาวไปนิดนึง แต่ไม่เหนียวนะ แต่พอต้มกินกับน้ำดำเนี่ยเหมือนไส้เป็ดพะโล้เลย แต่ที่ผมกับเพื่อนว้าวที่สุดนะต้องยกให้ติ่มซำของเขา เริ่มจากอันนี้นะผมขอเรียกว่าซาลาเปาลาวาไส้แตก คือมันแตกคามือเลย ไส้เยอะมากๆ แถมอร่อย
ขนมจีบไข่กุ้งหมูเห็ดหอมโหชื่อยาวจัง
อันนี้ดีนะอร่อย ถ้ากับกุ้งแป้งเขาบางนะกุ้งเน้นๆ ไม่เชื่อจะผ่าให้ดูกันสดๆ กุ้งเยอะมากจริงๆทุกคน เหมือนกุ้งว่ายในปาก ทั้งหมดนี้ในราคา 499 ยังไม่รวมน้ำ refill 49 กับ VAT 7% นะ ถ้ารวมอะไรทั้งหมดเนี่ยตกคนละ 586 บาทคิดมาให้แล้ว ราคานี้มีถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะ ร้านเขาอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินชั้น 2 โซนอเวนิว เปิด 10โมงครึ่งถึงตี 5ใครไปลองมาแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อ